เขาไม่ใหญ่มาปล่อยแล้วก็
ใครมาปล่อย
มันขดแล้วมันขดแล้ว
นะ
มันแอบไปเนี่ย
จัดผ้าแล้วมันอยู่ ใช่เดี๋ยวแป๊บมันแตกนะครับต้องเอาต้องใช้หัว
เขาแจ้งว่าเราลงมาจากรถครับ
อะไรดูอะไรกัน
รถรถกระบะเขาก็จอดตรงนี้ก็ชาวบ้านเขาเรียกมา พอดีเขามีคนมุงอยู่ แล้วผมเดินมาพอดีเขาเรียกมามาจับครับมาดูให้
สามแถวที่สามสี่แถว
ครับผม
มา
เริ่ม
หัวอยู่ไหนวะ หัวขึ้นมาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้มันออกมาปล่อยให้มันออกมาเลย
เฮ้ย นี่ ปืนได้ไงอ่ะ
กดหัวได้กดหัวไว้ก่อน ดันหัวได้ดันหัวไว้ก่อน
เดี๋ยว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 ให้ให้มันชูชูคอขึ้นมาก่อน
ไม่ชูเลย
พี่แกเมานี่มันบาง
ใจเย็น
บางเลยเนี่ย
ได้
อะไร
พี่แย่ไปแย่แย่ไป
มันไม่เห็นเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมฟ้องเอง
เดี๋ยวให้มันขึ้นมาก่อนให้มันขึ้นมาอีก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 
ขึ้นอีก
จะได้จับหัวจับหัวได้ไหม
กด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 หัวมันอ่ะกดหัวมันอ่ะ
ได้ลงไปข้างล่าง
ตะบีกดหัวไป
จับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บ
บิดแล้วบิดแล้ว
แย่แย่แย่ อย่าอย่าให้มันรัดอย่าให้มันรัด หางออกหางออก ทีนี้จับหัวก่อนจับหัวไว้ก่อน
แย่หัว
เนี่ย
หัวอยู่เนี่ย
ไม่ได้
งั้นให้ตะบีจับก็ได้เอาถุงมือให้ตะบีจับ
ไปเลยไปเลย
แต่มันคลายแล้วมันคลายแล้วมันคลายแล้ว แต่เนี่ยระวัง บอยดึงบอยดึงหาง
ไว้จับหาง
เยี่ยวแม่งเยี่ยว
ยาวได้ไหม เมตรกว่า
บอยเยี่ยม
ติดแล้วก็รถ พูดเล็กอย่าง มีเยอะไหมในรถ บอยลืมถุงมือนะบอย ถุงมือข้าง